คนเรามันไม่สำเนียกไงเธอเข้าใจปะมันมาเพื่อที่จะเอาประโยชน์ของประเทศชาติไปเป็นประโยชน์ของครอบครัวมันแบ่งกันกันจัดสรรกันสำรอกกินแล้วก็แดกแล้วก็ด่วนอย่างเดียวไงและแต่ละคนที่เป็นรัฐมนตรีก็นั่งหาแดกกันอย่างเดียวไงเธอเข้าใจยัง ไปอ่านสำนักข่าวอิสลาได้เลยคุณพี่ประสงค์สำนักข่าวอิสลาเขียนไว้เป็นสตอรี่อ่านได้เลยค่ะ พ่อของอีรัฐมนตรีกระทรวงกีฬานี่แหละคนที่อนุมัติงบประมาณคอนเสิร์ต อี ดี เอ็ม หนึ่งพันหกร้อย ล้านนี่แหละเป็นคนเอาที่ดินอันพายไปขายให้กับทักษิณแซ่อวย ทักษิณแซ่อวยทักษิณชินวัตรนั่นแหละเป็นคนซื้อมาประมาณสี่เป็นคนซื้อมาประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ล้านแต่มูลค่าที่ดินคือพันไร่ และที่ดินนั้นเป็นที่ดินที่ยายเนื่อมยกให้วัด แปลว่าอะไรไอ้พวกนี้โกงที่ดินวัดแล้วก็เล่นแร่แปรธาตุแล้วก็ซื้อถูกขายถูกกัน พูดถึงตรงนี้เพราะว่าเพราะว่าไอ้คนที่อนุมัติงบประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาทโดยที่ไม่สนสี่สนแปดไม่สนไม่สนสระแอดอะไรคือไอ้คนนี้แหละค่ะรัฐมนตรีมันออกมายอมรับเองว่ามันเป็นคนอนุมัติงบประมาณขอโทษนะคะมันอนุมัติงบประมาณโดยที่ไปเอางบประมาณจากกระทรวงพาณิชย์ด้วยเอางบประมาณจากกระทรวงวัฒนธรรมด้วยรวมกันเป็นก้อนซอฟต์พาวเวอร์นะคะไปแล้วก็คนที่เป็นเจ้าภาพคือกระทรวงการท่องเที่ยวซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทย แต่ขณะเดียวกันงบประมาณรวมมาหลายกระทรวงกองนั้นรวมทั้งอีรัฐมนตรีวัฒนธรรมก็ได้รับกันก็ได้อนุมัติด้วยเช่นเดียวกันมึงไม่เชื่อตรงไหนที่รัฐมนตรีผู้ผิดเอาปากกามาวง เอาปากกามาวง มึงไม่ต้องรับสมขี้แทนอีตุ้งติ้งสดิ้งสีหรอกและ อี ดี เอ็ม คืออะไรคือ Electronic ดี เจ มันคืองานคอนเสิร์ต ดี เจ ตืดตืดถึงแม้ว่าอีแพทองธารชินวัตรจะเป็นคนชอบเพลงตืดตืดชอบกินเหล้าเข้าผับขยับแล้วก็ได้ผัวแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่แม้จะชอบรสนิยมผัวรสนิยมตัวแต่ก็ไม่สมควรหรอกจะมาผลาญเงินของประเทศชาติ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทในภาวะที่ประเทศกำลังเจอภาวะสงครามอยู่ คุณคิดว่าใช่หรือไม่ใช่ คุณคิดว่าใช่หรือไม่ใช่มึงนึกดูขนาด ขนาดขนาดคนที่คล่ำวอดอยู่ในวงการศิลปินยังด่าเข้ารากเข้าไส้เลยคนเรามันไม่สำเนียกไงเธอเข้าใจปะมันไม่สำเนียกมันกะจะล้างจะผลาญมันมาเพื่อที่จะเอาประโยชน์ของประเทศชาติไปเป็นประโยชน์ของครอบครัวมันแบ่งกันกันจัดสรรกันสำรอกกินแล้วก็แดกแล้วก็ด่วนอย่างเดียวไง มันสำรอกมันสำรอกมันอยากแดกอยากด่วนและแต่ละคนที่เป็นรัฐมนตรีก็นั่งหาแดกกันอย่างเดียวไงเธอเข้าใจยัง มึงนึกดูกันแล้วกันนะ ระดับรองประธานสภาสังกัดพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่อยู่จังหวัดเชียงรายอ่ะ โดนศาลเนี่ยตัดสินเนี่ยเพราะผิดมาตราหนึ่งสี่สี่เพราะไปโยกงบประมาณเอาไปแดกในพื้นที่ของตัวเองเป็นยังไงล่ะใช้อำนาจของท่านรองประธานสภาไปโยกงบประมาณโดยใช้เสียงสสของพรรคเพื่อไทยยกมือโหวตโยกงบประมาณผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและผิดมาตราหนึ่งสี่สี่โดนเว้นวรรคและโดนออกจากสสและโดนไม่ให้เป็นรองประธานสภาและก็โดนเว้นวรรคทางการเมืองสิบปี ขายหน้าชาวเชียงรายจิ๊บหายเลยมึง อีพรรคเพื่อควายยังไม่รู้จักสำเนียกแทนที่จะขอโทษประชาชนโฆษกพรรคเพื่อควายไม่ขอโทษประชาชนค่ะยังบอกยังเสือกแถลงข่าวบอกว่าจะมีการส่งผู้สมัครจากพรรคเพื่อควายไปลงแข่งอีกรอบหนึ่งแทนที่จะขอโทษประชาชนเสือกไม่สำเนียกไม่ขอโทษทั้งทั้งที่รองประธานสภาของมึงอะคอร์รัปชันประเทศชาติ เอางี้ดร.มัลลิกาพูดผิดตรงไหนเอาปากกามาวงนะคะท่านดนุพรปุณณกันผัวของยายกบสุวนันท์ดร.มัลลิกาพูดผิดตรงไหนมึงเอาปากกามาวงนะคะแม่หล่อกระดอกระเดี้ยหล่อกระดอกกระดอ พ่ออุตส่าห์เป็นหมอเสือกไปช่วยรัฐบาลโจร เสือกไปช่วยพรรคเพื่อโจร เฮ้ยเดี๋ยวหมิ่นประมาทมึงฟ้องกูเลยแล้วกูจะขึ้นศาลแล้วกูจะสาธยายให้มึงฟังเลยว่าตรงไหนที่ไม่ใช่เพื่อโจรวะ ในพรรคคุณมีโจรกี่คนน่ะมีโจรกี่คนตรงไหนที่ไม่ใช่โจร ถามว่าทักษิณแซ่อวยเป็นโจรไหม เป็นโจรทำไมล่ะถ้าไม่เป็นโจรจะคอร์รัปชันประเทศชาติจนโดนแปดคดีเหรอ ถ้าไม่ใช่เป็นโจรเนี่ยจะโดนคดีติดคุกติดตารางเหรอถ้าไม่เป็นโจรเนี่ย จะติดคุกเหรอ แล้วคนอย่างไอคนที่เป็นรองประธานสภาที่โดนเว้นวรรคทางการเมืองสิบปีไปถ้าไม่ใช่โจรน่ะ มันจะคอร์รัปชันงบประมาณแผ่นดินเหรอ นั่นแหละการคอร์รัปชันคือโจร การคอร์รัปชันคือการเป็นโจร แค่จะเป็นโจรในเครื่องแบบโจรในสูทโจรในสภาโจรในพรรคการเมืองโจรในรัฐบาลมึงจะเป็นโจรรูปแบบไหนก็ตามแต่คุณเป็นโจร ตรงไหนที่ดร.มัลลิกาพูดผิดฟ้องได้เลยแล้วเอาปากกามาวง เอาปากกามาวงแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไป defend ในชั้นกระบวนการยุติธรรมแล้วถ้าเกิดกูไป defend ในกระบวนการยุติธรรมกูจะใช้คำสั่งศาลฉันจะไม่ใช้ฉันจะไม่ใช้ฉันจะไม่ใช้พยานอะไรเลยใครก็ไม่ต้องไปเป็นพยานให้ฉันแต่ฉันจะเอาขอคำสั่งศาลไปเรียกเอกสาร จากกรรมาธิการงบประมาณเรียกเอกสารจากคดีทักษิณแซ่อวยทุกคดีที่อยู่ในทุกที่แล้วกูจะขึ้นไปว่าตรงไหนที่มึงไม่ใช่เพื่อโจร และทุกคนในประเทศไทยก็จะเห็นความชั่วของพวกมึงอีกรอบหนึ่ง เหมือนกับที่ดร.มัลลิกาใช้เวลาประมาณสี่ปีครึ่งชนะคดียิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ยิ่งลักษณ์ฟ้องดร.มัลลิกาว่าไปหมิ่นประมาทเขาดร.มัลลิกาขึ้นกระบวนการยุติธรรมเสร็จแล้วขออำนาจศาลไปขอข้อมูลวงจรปิดต่างๆจากโรงแรมโฟร์ซีซั่นแล้วขอพนักงานโฟร์ซีซั่นตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนกระทั่งถึงชั้นเจ็ดไปขึ้นพยานในชั้นศาลปากสั่นคอสั่นพนักงานโฟร์ซีซั่นขึ้นศาลสาธยายหมดเลยสาธยายหมดเลยสาธยายจนกระทั่งเห็นเส้นเห็นไส้ของยิ่งลักษณ์ชินวัตรจนกระทั่งคำสั่งศาลนั้นมึงอายไปจนถึงชาติหน้า กูดร.มัลลิกากูไม่ได้กินหญ้าหวานเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้ากูไม่เจ๋งจริงกูไม่ใช่ดร.มัลลิกาหรอก โอเคนะคะจบข่าวไปค่ะตามนั้นแหละนะคะ ให้รู้สี่รู้แปดซะมั่งมึงให้รู้ซะมั่งไผเป็นไผ